สวัสดีค่ะเบอร์ดี้ Chalidy68 ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ คุณมายูนะคะกวิสราของเรานะคะ หรือว่าคุณมายูอินดี้แคมนะคะ มี MV ตัวแรกเป็นของตัวเองแล้วนะคะ กับโปรเจกต์ Indie Camp 2023 นั่นเองนะคะ ก็คือ Indie Camp 2023 นั่นแหละ แล้วคุณมายูก็คือจั่วหัวมาคนแรกเลยนะคะ กับการเปิดมี MV แล้วจ้ากับเพลงประโยคบอกลา .jpg ค่ะ นอกจากที่ว่าคุณมายูมี MV แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงอยากจะให้ทราบว่าคุณมายูนะคะ เพลงประโยคบอกลาของเธอนั้นเวอร์ชั่นที่เป็นเพลงอะเวอร์ชั่นที่เป็นแบบเพลงฟังอะค่ะ แสนวิวแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใน YouTube นะคะ ยังไม่นับรวมถึงสตรีมมิ่งต่างๆ ที่ยอดฟังดีมากเพราะเพลงเขาจีดจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมา react กันดีกว่านะจ๊ะว่า MV ของคุณมายูจะเป็นอย่างไรนะคะ อยากจะบอกว่าดิฉันเห็น spoil แล้วเพราะว่าคุณมายูลงใน IG แล้วแบบมีพระเอก MV ด้วยแกแล้วแบบเป็นพระเอก MV ที่เราเห็นหน้าเปิดประสบการณ์แบบโอ้ นะคะ มีพระเอก MV แล้วนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเพลงประโยคบอกลานะคะ MV จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ว้าว ภาพคมชัดสวยงาม เปิดดูวิดีโอเก่าๆของเรา
เป็นได้แค่วันเก่า
โอ
ความรักของเรา
้ dark เวอร์
ไม่เป็นไรหรอกที่วันนี้ไม่มีฉัน เป็นได้แค่คำบอก
โอ
คำว่าตล้อดไป
เลิศอ่ะ
มันไม่มีจริงหรอกแค่คำลวงหลอกให้จำเอาไว้
ได้ feel แบบ MV Polycat อะไรเงี้ยแก
ที่เห็นสายตาเธอตอนนี้คำพูดของเธอต่อจากนี้
ศิลปินมาก ดี
ฉันรู้คืออะไร
MV มากประทับใจ
ภาพของเธอทิ้งไปก่อนที่เธอบอกกับฉันวันนั้นให้พอก่อนบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร
ดีอะมีมุมกล้องหลากหลายมาก
เมื่อเธอไปฉันต้องยืนให้ไหว
น่ารักมาก เล่นดีด้วยดูเหมือนเป็นแฟนกันจริงโลด
ภาพของเธอ
เอ้ย
ทิ้งไป
เล่นดีมาก
ก่อน กับคำที่บอกวันนั้น
mood ดีมาก mood เศร้านะ
ให้ฉันต้องเข้าใจ
มุมกล้องดีมากชอบ
ว่าในวันนี้ไม่มีเธอ ฉันรู้
ฉันรู้
ไม่มีเธออีกต่อไป
โอ้ยแกเก็บฟุตเยอะมากอ่ะภาพอีกอะไรอีก
เป็นแต่เหมือนประโยคบอกลาของเธอ
เขาให้แมสเขาให้แมส
ค่ำคืนที่เคยวิเศษ
เพลงเขาดีอยู่แล้วนะทุกคน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟังเพลงเพราะฉะนั้นขอโฟกัสกับ MV นะจ๊ะ
เธอต้องไป
โอ้ดีอ่ะ
ไม่รู้ตอนนี้จะเป็นเช่นไร
ฟุตหลากหลายมากชอบ
สำหรับฉัน ทรมานเท่าไรเธอรู้บ้างไหม
ดี อ่ะ
ตั้งแต่ที่เธอเดินจากไป ตอนนี้ต้องลบภาพเธอเลยตอนนี้
โอ้ มาอยู่เล่นดีมาก
อยากทิ้งทุกสิ่งในวันนี้ปล่อยให้เธอจากไป ฉันคงต้อง ภาพของเธอทิ้งไป้
โอ
ก่อนที่เธอบอกกับฉันวันนั้นให้พอก่อนบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร
เจ็บปวดสุด
เมื่อเธอไปฉันต้องยืนให้ไหว ภาพของเธอทิ้งไปก่อนกับคำที่บอกวันนั้นที่ฉันต้องเข้าใจ ว่าในวันนี้ไม่มีเธอ
ฉันรู้
ฉันก็รู้ ไม่มีเธออีกต่อไป มันเป็นเหมือนประโยคบอกลาของเธอ
ดี โอ้ยแล้วก็ล่นลงมา
วันเวลาดีๆอยู่รอบกาย
โอ้ยด
ภาพของเธอไม่เคยีถูกลบไป ในความทรงจำยังมีแต่เรื่
โอ้
องของเธอกับฉันภาวนาให้มันปล่อยลบไป เลือนและลางจางจากหัวใจแต่ก็ทำไม่ไหว
ลุ้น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  ทำอะไรเขาจะลบไหม
เพราะมันในหัวใจ
ว้าย delete ออก
ภาพของเธอทิ้งไปก่อน
หลุด
กับคำที่บอกวันนั้นที่ฉันต้องเข้าใจ
ว้า ย ชอบฉากจมไปในอาบน้ำ
ว่าในวันนี้ไม่มีเธอ ฉันรู้ไม่มีเธออีกต่อไป มันเป็นเหมือนประโยคบอกลาข้องเธอ
delete ทิ้งไปแล ว ว้าย สว่างแล้ว จีมาก เป็นการ move on ที่สวยงาม หลุด จาก dark สว่างสดใสเลย ทำดีทำดีสดใส มันต้องลืมนะคะคุณผู้ชม ดีงามมาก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  ทับใจอ่ะ หุยเธอ MV ดีมากเลยอ่ะ แบบภาพเยอะอ่ะมันมีความเขาเรียกฟุตแบบหลากหลายเงี้ยตัดฉับไปเข้ากับเนื้อเพลงดีมากนะ แต่รู้สึกว่าฉากที่อยู่ในห้องที่มีรูปห้อยอ่ะรู้สึกว่าถ้ามันมีการเล่นแบบมุมเข้ามุมออกนิดนึงเหมือนอันนี้มันแบบกล้องมันฟิกไปนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆนะ แต่ก็คือแบบเป็นการเปิด เขาเรียกอะไรนะเปิด MV เพลงแรกของ Indie Camp 2023 ได้สวยงามมากๆนะคะแล้วก็ฉันชอบความ move on ตอนท้ายมากว่าแบบ แบบเลิกกันไปแล้วก็ move on นะคะแล้วโลกก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะสดใสกว่าเดิมนะ เยี่ยมมากค่ะคุณ MYYU ขอให้เพลงปังๆขอให้เพลง mass mass เพลงแบบนี้คือแบบดีแบบประทับใจสุดใน Indie Camp ปีนี้แล้วจริงๆนะขอให้ mass mass นะคะ เราดูคิดว่าน่าจะมี MV ของคนอื่นๆต่อมาอีกเรื่อยๆไหมน่าจะตามลำดับคิวที่ปล่อย Indie Camp ไหมคะดีไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้เห็นข่าวนะว่าเขามีแบบว่าจะเปิดตัวยังไงคือของคุณ MYYU ก็คือเห็นตอนที่คุณ MYYU ลงนะลงในเขาเรียกว่าอะไร IG ส่วนตัวอะไรเงี้ยว่า จะมีการปล่อย MV นะ เนาะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะว่าคนอื่นจะมีอะไรอย่างไรนะคะถ้าเกิดมีคนอื่นมา ออก MV อีกเดี๋ยวเราก็จะมา react กันอีกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะที่มี react นะคะเป็นเขาเรียกอะไร live section หรอของ Indie Camp 2023 ทั้งหมดของทุกคนไปแล้วนะคะในคลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถตามไปดูได้นะคะ ก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะกับเพลง MV เพลงประโยคบอกลา .jpg ของคุณ MYYU ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ดีฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะเวลาที่ดีอัพคลิปวิดีโอมันจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะตอนนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย